ชมพู่มาต้อนรับคู่สะใภ้ ชมพู่น็อตโมเมนต์หวานไม่แพ้คู่น้องสามี แพทริเซียโนต เป็นค่ำคืนแห่งความสุขของคู่ว่าที่บ่าวสาวที่กำลังจะลั่นระฆังวิวากัน วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้ว นางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับไฮโซหนุ่มหวานใจโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์กับปาร์ตี้สละโสด Bachelor and Bachelorette Night เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทั้งสาวแพทริเซียและโน้ตต่างก็ลงภาพโมเมนต์แห่งความประทับใจในค่ำคืนดังกล่าว พร้อมขอบคุณครอบครัวและเพื่อนๆที่มาร่วมในคืนปาร์ตี้สละโสด ที่มีทั้งความสนุกสนานเฮฮา และซึ้งจนเจ้าสาวน้ำตาไหล รวมทั้งโมเมนต์หวานๆของว่าที่บ่าวสาว ท่ามกลางคนบันเทิงคนสนิทเข้ามาร่วมในงานจำนวนมากแบบอบอุ่น งานนี้พี่ชายอย่างน็อตวิสรุตไม่พลาดควงภรรยาชมพู่อารยาพี่สะใภ้มาร่วมปาร์ตี้สละโสดด้วย ล่าสุดแม่ชมโพสต์ภาพความหวานไม่แพ้คู่น้องสามี แถมเป็นโมเมนต์น่ารัก ถ่ายเป็นตู้สติกเกอร์ร้อยแอคหวานกันเลยทีเดียว